ครับก็สวัสดีทุกคนนะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นการ มาสอนเกี่ยวกับการหาอนุพันธ์ย่อยอันดับสูงของฟังก์ชัน ที่มี ตั้งแต่ 2 ตัวแปรขึ้นไปนะครับ อนุพันธ์ย่อยอันดับสูงคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องมารู้จักอนุพันธ์อันดับสูงก่อน อนุพันธ์อันดับสูงก็คือการหาอนุพันธ์ตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไป นั่นก็คืออนุพันธ์ย่อยอันดับสูงคือ การ หาอนุพันธ์ย่อย ตั้งแต่ 2 ครั้ง ขึ้นไป หาตั้งแต่ 2 ครั้งขึ้นไปทำยังไง สมมุติว่าเราให้ฟังก์ชันมาก็คือ z เท่ากับ fxy ให้มา ทีนี้เวลาเราหาอนุพันธ์ย่อย เวลาหาอนุพันธ์ย่อย เราก็จะได้ ถ้าหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x ก็คือ สัญลักษณ์นี้ แทนการหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x หรือว่าถ้าจะเขียน ในรูปเขียนง่ายๆก็คือ f ห้อย x นั่นเองนะครับ แล้วก็ถ้าหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y ก็จะใช้สัญลักษณ์นี้ หรือว่าใช้สัญลักษณ์ f ห้อย y แล้วกัน ทีนี้ฟังก์ชันของเรามันมีตั้งแต่ 2 ตัวแปร การหาอนุพันธ์ก็ต้องหาอนุพันธ์ย่อย ก็เป็นไปได้ 2 แบบก็คือเทียบกับ x หรือว่าเทียบกับ y ทีนี้ พออนุพันธ์ย่อยอันดับสูง จะทำยังไง อันนี้คืออนุพันธ์อันดับที่ 1 สามารถหาได้ 2 แบบก็คือเทียบกับ x และเทียบกับ y ทีนี้อันดับ 2 ก็คือดิฟ2ครั้ง ก็เกิดปัญหาว่า ถ้าดิฟ2ครั้ง ครั้งต่อไปเราจะดิฟเทียบ x หรือดิฟเทียบ y ดิฟเทียบ x หรือดิฟเทียบ y ดังนั้นถ้าเรามาเขียนเป็นคล้ายๆกับแผนผังก็คือ ถ้าเรามีฟังก์ชัน f(x) y มา เราหาอนุพันธ์ย่อยครั้งที่1อันดับที่ 1 ก็คือสามารถหาเป็น f(x) กับ fy คือเทียบกับ x และเทียบกับ y ทีนี้พอเทียบกับ x เสร็จ เราก็สามารถหาอนุพันธ์ย่อยได้อีกครั้งหนึ่งก็คือสามารถเทียบกับ x อีกรอบ หรือว่าเทียบกับ y อีกรอบแล้วเราเอาไปเทียบกับ y ส่วน พอเราหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y เสร็จแล้วก็ ครั้งต่อไปครั้งที่2ก็อาจจะไปเทียบกับ x ก็ได้ เทียบกับ y ก็ได้ ดังนั้น ก็เลยเกิดสัญลักษณ์เหล่านี้ขึ้นมา เวลาเราเห็นสัญลักษณ์ เราก็ต้องรู้ว่า สัญลักษณ์ที่ให้มา เราต้องดิฟเทียบกับอะไร ต้องดิฟเทียบกับอะไรก่อนอะไรหลัง เอาง่ายๆวิธีจำง่ายๆสมมุติเราอ่านว่า f x x เราอ่านว่า f x x แสดงว่าดิฟเทียบกับ x ทั้งสองครั้งอันนี้ไม่ค่อย มีปัญหา ทีนี้ถ้า f x y เราจะดิฟเทียบอะไรก่อน f y x เราดิฟเทียบอะไรก่อน เราก็ตามลำดับที่เราอ่านเลยครับก็คือ f x y เราพูด x ก่อนแล้วก็ดิฟเทียบกับ x ก่อน f y x เราพูด y ก่อนแล้วก็ดิฟเทียบกับ y ก่อน นั่นก็คือ เราต้องดูลำดับให้ถูกว่าเราจะดิฟเทียบอะไร เป็นอันดับแรกดิฟเทียบอะไรเป็นอันดับต่อไป อันนี้คือตัวอย่างของอนุพันธ์อันดับ ที่2ก็หาได้เป็น4แบบทีนี้ถ้าอันดับ3เราก็ต้องดูต่อไปว่า ครั้งต่อไปจะดิฟเทียบอะไรได้บ้าง สมมุติดูจากอันแรก เรามี f x x แล้วเราก็ดิฟได้อีก2แบบก็คือ f x x แล้วก็ อาจจะเทียบกับ x ต่อไป เรามี f x x ครั้งต่อไปเราก็อาจจะดิฟเทียบกับ y อันนี้เราก็ดูลำดับไปเรื่อยๆ อันอื่นก็เช่นเดียวกัน ทีนี้ วิธีหาเราจะหายังไง เรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่าง เรามาดูตัวอย่างกันว่าเราจะหายังไง ทีนี้โจทย์ให้มาว่า ให้ f x y เนี่ยเท่ากับ x กำลัง 2y บวก 3xy บวก 3x ลบ 2y จงหาอนุพันธ์ย่อยอันดับ2เหล่านี้เราจะหายังไง ทีนี้เราดู2อันนี้ มันดิฟเทียบอะไรก่อน มัน x อยู่ข้างหน้ามันก็เลยดิฟเทียบ x ก่อน ดังนั้น เราก็มาดู อันดับแรกเราก็ต้องหา fx ก่อน หา fx Fx ก็คือ d by dx ของอะไร x กำลัง 2y บวก 3x ลบ 2y ทีนี้พอดิฟเทียบกับ x เราก็ดูทีละตัว อันดับแรกดูตัวนี้ ดิฟเทียบกับ x <coughs> เวลาหาอนุพันธ์ย่อย อะไรที่ไม่ใช่ตัวแปร x เราก็มองเป็นค่าคงที่ ดังนั้น y ตรงนี้เป็นค่าคงที่ เราก็เลยดิฟแค่ x กำลังสอง ดิฟมา y เป็นค่าคงที่ ดิฟ x กำลังสองได้ 2x บวกกับเราดิฟก้อนนี้ ดิฟ 3x เทียบกับ x ได้ 3 แล้วก็ลบด้วย เราดูก้อนนี้ไม่มีตัวแปร x ไม่มีตัวแปร x อยู่เลย ถ้าเราดิฟเทียบกับ x มาก็จะเป็น 0 ดังนั้นตอนนี้เท่ากับ 2x y บวก 3 ต่อมาสิ่งที่เราจะหาคือ fxx กับ fxy เรามาดู fxx ก็คือดิฟเทียบกับ x ของ 2x y 2xy บวก 3 ดิฟเทียบกับ x มา ดิฟ 2xy ได้อะไร ดิฟ 2xy ก็จะได้ 2y บวกกับดิฟ 3 ได้ 0 ดังนั้นข้อนี้เท่ากับ 2y ทีนี้ fxy เราก็คือดิฟเทียบกับ y ของตัวเดิมที่เราหามาไว้ก็คือ 2x y บวก 3 ดิฟมาได้เท่าไหร่ ดิฟออกมาได้ ดิฟเทียบ y ทีนี้เราก็มอง 2x เป็นค่าคงที่เราดิฟ y dy by dy เป็น 1 ดังนั้น ตรงนี้เท่ากับ 2x บวกดิฟ 3 เทียบกับ y ก็เป็น 0 เช่นกัน ดังนั้น ข้อนี้เท่ากับ 2y ไม่ใช่ เป็น 2x ขอโทษที เราได้ 2 อันแล้ว ทีนี้เรามาดู 2 อันนี้ 2 อันนี้ 2 อันนี้เราต้องหาอนุพันธ์เทียบกับ y ก่อน ดังนั้นเราก็หา fy ออกมา ก็จะได้ fy เท่ากับ d by dy ของฟังก์ชันอะไร x กำลัง 2y x กำลัง 2y บวก 3x ลบ 2y ตอนนี้เรา diff เทียบ y มอง x เป็นค่าคงที่ ดังนั้น diff ก้อนแรกอันนี้ได้เป็น x กำลังสองบวกกับ diff 3x เทียบกับ y ได้ 0 แล้วก็ลบด้วย diff 2y เทียบกับ y ได้ 2ดังนั้นเท่ากับ x กำลังสองลบ 2 ทีนี้เราจะ diff เทียบกับอะไร fyx แสดงว่าต่อไปเรา diff เทียบ x ดังนั้นก็จะได้ว่า fyx ก็จะเท่ากับ diff เทียบ x ของ x กำลังสองลบ2เท่ากับ diff x กำลังสองได้ 2x diff ลบ2ได้ 0 ดังนั้นข้อนี้เท่ากับ 2x ทีนี้ถ้าเรา diff เทียบกับ y ต่อไปก็สัญลักษณ์คือ f y y ก็เท่ากับ diff เทียบกับ y ของ x กำลังสองลบ x กำลังสองลบ2 diff มา diff x กำลังสองเทียบ y ไม่มีตัวแปร y เลยก็เป็น0ลบด้วย diff 2ก็เป็นค่าคงที่เหมือนกันก็เป็น0ดังนั้นข้อนี้ตอบ0จะเห็นว่ามันไม่ได้มีอะไรยาก ขอแค่เรา มองลำดับในการ diff ให้ถูกต้อง ว่าเราต้อง diff กี่ครั้ง diff เทียบอะไรก่อนอะไรหลัง เราก็จะสามารถทำได้ โดยใช้ทักษะการ diff ที่เราเรียนมา เรามาดูโจทย์ต่อไปถ้าเป็น3ตัวแปรเราจะทำยังไง เป็น3ตัวแปรเราจะทำยังไง เรามาดู ข้อนี้เขาให้ f x y z เป็นฟังก์ชัน3ตัวแปรมา เท่ากับ x กำลัง3 y กำลัง2 z บวกกับ 2xy บวกกับ 5yz กำลัง2จงหา f x x y แล้วก็ f x z เราจะหายังไง อันดับแรกเราดู มันต้อง integrate มันต้อง diff เทียบกับ x ก่อนใช่ไหม ดังนั้นเราอันดับแรกเราก็หา f x มาเลย Fx ก็คือการ diff เทียบกับ x ของ x กำลัง3 y กำลัง2 z บวกกับ 2 xy บวก 5y z กำลัง2 diff เทียบกับ x มา ได้เท่าไหร่ ตอนนี้เราจะ diff เทียบกับ x ตัวที่เราจะมองเป็นค่าคงที่อันในพจน์แรกก็คือ y กำลัง2 z ดังนั้น y กำลัง2 z เนี่ยเขียนไว้ก่อนเลย ทีนี้ diff x กำลัง3ได้อะไรก็คือได้ 3x ยกกำลัง2บวกกับ diff 2xy เทียบกับ x ได้อะไร ก็เท่ากับ 2y บวกกับ diff ก้อนนี้เทียบกับ x ไม่มีตัวแปร x เลย แสดงว่าเป็นค่าคงที่ diff มาเป็น0 diff มาเป็น0ถ้าจัดรูปก็จะกลายเป็น 3x กำลัง2 y กำลัง2 z บวก 2y ทีนี้ขั้นต่อไปเราลองมาดูอันนี้ก่อน f x z ก็คือเอาที่ diff เทียบ x เสร็จมา diff เทียบ z ก็จะได้ว่า f x z ก็จะเท่ากับ d by dz ของอะไร ก็คือ 3x กำลัง2 y กำลัง2 z บวก 2y diff เทียบ z ออกมา ตอนนี้ถ้าเทียบ z ก้อนนี้จะเป็นค่าคงที่ แล้ว diff z เทียบกับ z ดังนั้นก้อนแรก diff ได้ 3x กำลัง2 y กำลัง2บวกกับdiff 2y เทียบกับ z ไม่มีตัวแปร z เลย ดังนั้นเท่ากับ 0 ก็จะได้เป็น 3x กำลัง2 y กำลัง2ทีนี้เรากลับมาดูก้อนนี้เราจะหา f x x y ดังนั้นเราต้องหา f x x ก่อน แล้วก็มาดูว่า f x x เท่ากับอะไรก็คือ diff เทียบกับ x ของ 3x กำลังสอง y กำลังสอง z บวก 2y <coughs> diff เทียบกับ x อะไรเป็นค่าคงที่บ้างก็คือ 3 y กำลังสองและก็ z เราก็สามารถดึงออกมาเอามาเขียนก่อนเลย ก็จะเป็น 3y กำลังสอง z แล้วตัวที่เราจะ diff คือ x กำลังสองซึ่ง diff x กำลังสองเทียบ x ได้อะไร ก็คือเป็น 2x นั่นเอง บวกกับ diff 2y เทียบกับ x 2y ไม่มีตัวแปร x diff มาเป็น 0 ทีนี้ถ้าเราจัดรูปก็จะเป็น 6x y กำลังสอง z ใช่ไหมทีนี้เขาให้หาอะไร f x x y ต่อไปต้อง diff เทียบกับ y ก็เลยจะได้ว่า f x x y ก็เท่ากับ diff เทียบกับ y ของ 6 x y กำลังสอง z ตอนนี้เราดูอะไรเป็นค่าคงที่ ก็คือ 6x กับ z เป็นค่าคงที่ สามารถเอาออกมาได้ ก็จะเท่ากับ 6x z แล้ว diff y กำลังสองได้ 2y เพราะว่า diff เทียบกับ y ดังนั้นถ้าจัดรูปออกมาก็จะเป็น 12x y z นั่นเอง ที่กล่าวมานี้ก็คือเป็นการหาอนุพันธ์ย่อยอันดับสูงขึ้นไป ก็คือ diff ตั้งแต่1 diff ตั้งแต่2ครั้งขึ้นไป ดังนั้นเวลาเรา diff เวลาเราจะหาอนุพันธ์ย่อยนั้น เราก็ต้องดูว่าเวลาเราต้องดูว่าเราจะหาเทียบกับอะไรก่อน เทียบกับอะไรทีหลัง ก็ต้องดูตามลำดับครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็จะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจศึกษาเพิ่มเติมหรือว่าอยากเรียนรู้พื้นฐานในการหาอนุพันธ์ย่อยนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ